ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoPulse ช่องของคุณสำหรับรีวิวและข้อมูลเกี่ยวกับยานพาหนะที่น่าทึ่งที่สุดจากทั่วโลก วันนี้เรามีโอกาสพิเศษที่จะพูดถึง Sukhoi Su-34 เครื่องบินรบยุคใหม่ที่มีความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี และเป็นหนึ่งในตัวแทนที่สำคัญของกองทัพอากาศรัสเซีย Sukhoi Su-34 ได้รับการปรับปรุงใหม่สำหรับปี 2025 ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น รวมถึงการออกแบบโครงสร้างที่แข็งแรงและเครื่องมือการป้องกันภัยที่ได้รับการอัปเกรด โดยมีราคาที่คาดการณ์ได้ว่าสูงขึ้นตามคุณภาพและสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น แต่ก็นับว่าคุ้มค่าสำหรับความสามารถในสนามรบ ในด้านเครื่องยนต์ Sukhoi Su-34 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนที่ให้กำลังสูงสุด พร้อมระบบส่งกำลังที่ออกแบบมาเพื่อให้มีความเร็วและความคล่องตัวสูงสุด ไม่เพียงเท่านั้นประสิทธิภาพในการประหยัดเชื้อเพลิงยังได้รับการพัฒนาเพื่อการใช้งานในระยะไกล โดยมีอัตราการใช้เชื้อเพลิงที่เหมาะสมในโลกแห่งความเป็นจริง ภายใน Sukhoi Su-34 ได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายสำหรับนักบินและผู้ร่วมบิน พร้อมกับพื้นที่สำหรับการบรรทุกสัมภาระเพิ่มเติม ระบบเชื่อมต่อและอินโฟเทนเมนต์ที่ล้ำสมัยช่วยให้นักบินสามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย ในส่วนของความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือนักบิน Su-34 มาพร้อมกับระบบเรดาร์และการตรวจจับภัยที่ทันสมัย รวมถึงระบบช่วยการขับขี่ที่ทำให้การปฏิบัติการง่ายขึ้นและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับสรุป Sukhoi Su-34 เป็นเครื่องบินที่น่าประทับใจทั้งในด้านประสิทธิภาพและการออกแบบ และเราหวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่น่าสนใจจากรีวิวในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม AutoPulse และอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเราเพื่อเนื้อหาที่น่าสนใจเพิ่มเติม